สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวรอบโลกกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับ วันพุธที่ 22 กันยายน 2564 ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบุญ และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยข่าวต่างๆกันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกวันนี้นะฮะ เป็นเรื่องของการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือ UNGA ที่กำลังดำเนินอยู่ที่นครนิวยอร์กนะครับ ในวันนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะฮะ เป็นวันแรก แล้วก็วันนี้คุณรัตพลก็จะมาพูดถึงว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีไบเดนพูดที่ UN ในวันนี้มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างครับ คุณรัตพล
ครับรอได้เลยนะครับอาทิตย์นี้ข่าวใหญ่ๆหลายข่าวที่เป็นข่าวการเมืองโลกเนี่ยจะมาจากการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือว่า UNGA ที่นิวยอร์กนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนนะ มีแถลงนะโดยเรียกร้องให้ประชาคมโลกเนี่ยหันมาทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆนะ ลักษณะการพูดแบบนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันกับผู้นำแทบทุกปีนะครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นร้อนเกี่ยวกับสหรัฐนะครับมาดูถ้อยคำของประธานาธิบดีไบเดนที่ UNGA นะครับ ไบเดนได้บอกว่าความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองและเสรีภาพของทุกคนล้วนมีความเกี่ยวเนื่องระหว่างกันในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ย้ำว่าสหรัฐนั้นได้กลับคืนสู่เวทีหารือระดับนานาชาติแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่องค์กรสหประชาชาติคำนี้นะครับที่บอกว่าหวนคืนกลับสู่เวทีระดับนานาชาติเนี่ยก็ถูกตีความนะครับว่าสะท้อนว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยหันกลับอย่างสิ้นเชิงจากนโยบายสมัยทรัมป์นะที่เป็นที่รู้จักชื่อ American First นะครับหรือว่าอเมริกาต้องมาก่อนนะ นอกจากนั้นนะครับประธานาธิบดีไบเดนก็ยังเรียกร้องให้ทุกประเทศเนี่ยหันมาร่วมกันแล้วก็ยังบอกด้วยว่าสภากำลังทางทหารของสหรัฐต้องเป็นทางเลือกสุดท้ายไม่ใช่ตัวเลือกแรกและการใช้กำลังทหารนั้นไม่ควรเป็นคำตอบสำหรับปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ในคำสุนทรพจน์ที่นำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติครั้งนี้นะครับโจไบเดนก็ยืนยันครับว่าสหรัฐนั้นไม่มีแผนที่จะยกระดับความขัดแย้งกับผู้ใดนะครับ ถ้อยความท่อนนี้เนี่ยถูกตีความว่าพาดพิงถึงจีนนะซึ่งเป็นคู่ปรับตัวจริงของรัฐบาลวอชิงตัน ที่ เลขาธิการใหญ่สหประชาชาตินายแอนโทนิโอ กูเทเรสก็กังวลนะจนต้องออกมาเรียกร้องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าให้สหรัฐและจีนเนี่ยหาทางฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกันเพื่อลดดีกรีความขัดแย้งนะครับ โจไบเดนกล่าว ที่น่าสนใจอีก2ท่อนครับคุณทรงพจน์ ท่อนแรกบอกว่าสหรัฐนั้นไม่ได้กำลังพยายามก่อสงครามเย็นรอบใหม่หรือสร้างโลกที่มีการแบ่งแยกเป็นส่วนๆนะ
ครับ
และอีกท่อนหนึ่งบอกว่าสหรัฐนั้นพร้อมที่จะทำงานร่วมกับประเทศใดๆที่ต้องการทางออกอย่างสันติในการรับมือกับความท้าทายที่เราต้องเผชิญร่วมกันนะ ซึ่งครอบคลุมถึงปัญหาโควิดปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติหรือแม้แต่ภัยจากการขยายอาวุธนิวเคลียร์ก็ตามนะครับเวที UNGA เนี่ยเป็นเวทีใหญ่ครับคุณทรงพจน์ที่มีประเทศต่างๆ193แห่งเนี่ยร่วมหารือร่วมกันถึงสิ่งท้าทายต่างๆนะครับและหลังจากเดินทางไปที่นิวยอร์กเสร็จสิ้นนะครับผู้นำสหรัฐก็มีกำหนดที่จะประชุมนอกรอบกับสกอตต์มอริสันแห่งออสเตรเลียนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ทำเนียบขาวเพื่อที่จะต้อนรับ นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษนั่นเองครับ
ครับผมคุณรัฐพลครับผู้แทนไทยที่เดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาใหญ่ที่ UN ในครั้งนี้นี่ใครครับแล้วก็ มีกำหนดที่จะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์วันไหนครับ
ครับจะมีรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยนะครับเป็นผู้นำคณะของไทยเข้าร่วม UNGA ส่วนวันที่เป็นกำหนด ของฝ่ายไทยที่จะแถลงต่อที่ประชุมใหญ่เนี่ยจะตรงกับวันที่ 25 กันยายนช่วงบ่ายครับ
ครับผมก็แน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องมีรายงานเกี่ยวกับสุนทรพจน์ของรัฐมนตรีดอนมาเสนอด้วยนะฮะต่อไป
ครับ
ครับคุณณัฐพลได้พูดถึงนิดนึงนะฮะในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐ กับจีนนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในความกังวลโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติได้พูดถึงนะฮะซึ่งเราได้ยินข่าวมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่สหรัฐจับมือกับหลายประเทศก่อตั้งกลุ่มนะฮะทำสนธิสัญญาที่ชื่อว่าออกัสขึ้นมานะครับแล้วก็มีความขัดแย้งกับทางฝรั่งเศสมีความขัดแย้งเรื่องของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์วันนี้คุณจำเริญเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็จะบอกว่าประเด็นเรื่องเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์จากความร่วมมือที่พูดมาเนี่ยฮะท้าทายอำนาจของจีนในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างไรเชิญครับคุณจำเริญ
ก็เพิ่งจะเป็นข่าวประกาศตัวไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว เป็นข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่าง
ครับ
3 ประเทศ อเมริกาอังกฤษ แล้วก็ออสเตรเลีย ก็ใช้ชื่อกลุ่มความร่วมมืออันเนี้ยนะครับ เรียกง่ายๆเลยว่า AUKUS 3 ประเทศออสเตรเลีย UK แล้วก็ US ก็ถ้าอ่านเป็นคำมาก็ AUKUS นะครับ
ครับ
ก็เป็นความร่วมมือด้านความมั่นคงซึ่งสหรัฐกับอังกฤษจะให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิคแก่ออสเตรเลียในการสร้างเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ ซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าจะมีใช้งานประจำการได้8ลำแต่ยังไม่ทันทีในตอนนี้นะอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 10-14 ปีที่จะมีประจำการ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็ทำให้วงการเนี่ย ค่อนข้างจะฮือฮาเพราะว่านอกจากจะทำให้จีนไม่พอใจแล้ว ยังทำให้ฝรั่งเศสขุ่นใจด้วยเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการประกาศความร่วมมือด้านความมั่นคงเนี่ยออสเตรเลียก็ได้บอกเลิกข้อตกลง
อือฮึ
ที่จะซื้อ สัญญาซื้อเรือดำน้ำเครื่องดีเซล เทคโนโลยีเก่าจากฝรั่งเศสเห็นว่ามูลค่าประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์พอมีประกาศเรื่องนี้ออกมาเนี่ยโดยฝรั่งเศสก็บอกตัวเองไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเนี่ยก็ไม่พอใจก็เลยต้องเรียกทูตประจำกรุงแคนเบราของออสเตรเลียแล้วก็กรุงวอชิงตันกลับไปหารือนะครับเป็นการประท้วงทางการทูตนะครับ ทางฝรั่งเศสก็บอกเหมือนกับถูกแทงข้างหลังนะครับแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องในเรื่องของปฏิกิริยานะครับ ทีนี้ ในเรื่องของความตกลงอันนี้เนี่ยทางคุณนักวิเคราะห์คนหนึ่งคุณเกรกอรี โพลิง ของศูนย์ Center for Strategic and International Study CSIS ที่วอชิงตันบอกว่า มันเป็นเครื่องเตือนใจหรือเครื่องแสดงสัญญาณถึงแม้ว่าออสเตรเลียจะยังไม่มีเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ใช้งานทันทีทันใดแต่ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าออสเตรเลียเนี่ยมีความเต็มใจ ที่จะเข้ารับบทบาทหน้าที่ในการเผชิญหน้ากับ พูดง่ายๆเผชิญหน้าแล้วก็ท้าทายกับจีนซึ่งจีนเนี่ยเริ่มจะมีศักยภาพทางทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมากขึ้นนะครับ แล้วในอีกแง่หนึ่งเขามองว่าเป็นการเพิ่มบทบาทระดับโลกของอังกฤษด้วย เพราะว่าอังกฤษเนี่ยก็พยายามจะหา สเปซ ที่ยืนของตัวเองหลังจากแยกมาจากสหภาพยุโรปแล้วอยากจะมีความเป็นตัวเองก็อยากจะหาบทบาทในระดับโลกของตัวเองก็เรียกว่าการกลับมาเป็น global UK เพราะฉะนั้นในข้อตกลงที่ว่านี้มีการแบ่งปันเทคโนโลยีทางการทหารปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ควอนตัมเทคโนโลยี ระหว่างสหรัฐอังกฤษและกับให้กับออสเตรเลียนะครับ ทีนี้นักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของออสเตรเลียเองชื่อคุณมัลคอมเดวิสก็บอกว่า เรื่องของการ ที่ตกลงที่จะสร้างเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ขึ้นมาเองในออสเตรเลียเนี่ยเป็นการเสริมขีดความสามารถทางทหารของออสเตรเลียที่จะรับมือกับศักยภาพของจีนอันนี้ก็เป็นที่ที่เข้าใจได้แต่เขามองว่าเรื่องนี้ออสเตรเลียมองว่าเป็นมีความจำเป็นเพราะว่าเชื่อว่า ในช่วงทศวรรษนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะมีความขัดแย้งทางทหารเกิดขึ้น ในภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เปราะบางคือเรื่องไต้หวันเขาเชื่อว่าอาจจะมีการ กระทบกระทั่งหรือว่ามีการใช้ กำลังกันระหว่าง สหรัฐกับจีนในรูปแบบในรูปแบบหนึ่งเขาไม่ได้ระบุนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไต้หวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าออสเตรเลียก็ดูเหมือนจะพยายามจะเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ ทีนี้ไอ้กลุ่มความร่วมมือออคัสที่ว่านี้ก็มีขึ้นหลังจากที่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกกันว่า The Quad The Quad ก็หมายถึง 4 ประเทศ นะครับในอินโดแปซิฟิกคืออินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียและก็สหรัฐซึ่งเป็นกลุ่มความร่วมมือมา 16 ปีละเพื่อความมั่นคง ที่จะพูดง่ายๆว่าต้านอำนาจอิทธิพลจีน ทีนี้แน่นอนท่าทีของจีนเป็นยังไงในเรื่องนี้จีนก็บอกว่า กลุ่มความร่วมมือด้านความมั่นคง AUKUS หรือ AUKUS เนี่ย จะบ่อนทำลายต่อเสถียรภาพความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกระตุ้นการแข่งขันสร้างอาวุธบ่อนเซาะความพยายามลดอาวุธของนานาประเทศนะครับ ทีนี้อันนั้นก็เป็นท่าทีของกระทรวงต่างประเทศจีน ทางนักวิเคราะห์ของออสเตรเลียบอกว่าจีนเนี่ยเชื่อว่าจะตอบโต้ด้วยการจำกัดการนำเข้าสินค้าออกที่สำคัญบางอย่างของออสเตรเลียอย่างเช่นถ่านหินหรือไวน์แต่ก็บอกว่ารัฐบาลกรุงแคนเบราเนี่ยเตรียมการหาตลาดรองรับไว้แล้วเพราะว่าเคยมีข้อขัดแย้งกับจีนมาก่อนหน้านี้มาแล้วเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าออสเตรเลียก็คงจะมองทางนี้ที่ไล่ของเรื่องนี้ไปแล้วส่วนปฏิกิริยาในระยะยาวต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องรอดูท่าทีของหลายฝ่ายในเรื่องนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณจำเริญครับก็เป็นท่าทีนะครับเกี่ยวกับประเด็นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งถือว่าแน่นอนก็เป็นภูมิภาคที่กำลังเกิดความแข่งขันนะฮะแย่งชิงอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่นะฮะ คราวนี้มาที่เรื่องของโควิดกันบ้างนะครับ วัคซีนโควิดเราตอนนี้เนี่ยเราไปพูดถึงเรื่องของวัคซีน booster นะครับเข็มที่3ว่าจะฉีดของไฟเซอร์กันเมื่อไหร่จะฉีดได้หรือไม่นะครับไฟเซอร์โมเดอร์นาแต่ว่าดูเหมือนหลายๆคนจะลืมจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไปจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่คือฉีดแบบเข็มเดียวนะฮะคุณรัตพลเป็นคนหนึ่งที่ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาก่อนฉีดแบบเข็มเดียวแล้วก็ กำลังมีการพูดถึงว่าวัคซีนเข็มที่2ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันวัคซีน booster เนี่ย จะมีประสิทธิผลมากแค่ไหน ไม่เหมาะไม่มีใครเหมาะเท่าเรื่องนี้กับคุณรัตพลอีกแล้วเชิญครับ
แต่ก่อนใครถามว่าฉีดวัคซีนอะไรผมก็พูดค่อยๆนะ Johnson Johnson เพราะไม่ค่อยมีใครฉีดแล้วคนก็บอกว่าตกลงประสิทธิผลเป็นยังไงฉีดเข็มเดียวตอนนี้เนี่ยก็อยู่รอดปลอดภัยดีนะแล้วก็มีงานวิจัยชิ้นใหม่ด้วยขณะที่คนอื่นๆอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยเขาวิจัยเข็ม booster กันนะหรือว่าเข็มที่3ของ Johnson Johnson เนี่ยถูกออกแบบมาว่าเข็มเดียวเนี่ยเพียงพอตอนนี้ Johnson Johnson ก็เริ่มพูดถึงเข็มกระตุ้นภูมิหรือว่า booster ซึ่งจะเป็นเข็มที่2ของ
ครับ
Johnson Johnson ปรากฏครับว่าในวันอังคารเนี่ยทางบริษัทบอกว่าการฉีดเข็ม2ของ Johnson Johnson เนี่ยเพิ่มประสิทธิผลนะในการต่อสู้กับโควิด -19 ได้ถึง 94% นะตามรายงานของ AP แล้วก็ Reuters นะทางบริษัทบอกนะครับบอกว่าการศึกษาประสิทธิผลของ2เข็มกับอาสาสมัครวัยผู้ใหญ่ 30,000 คนเนี่ยพบว่า วัคซีน 2 เข็มของ J&J เนี่ยมีประสิทธิผล 94% แล้วก็มีประสิทธิผลถ้าทดสอบกับอาสาสมัครทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 75% นะครับ ผมจะไปอย่างเร็วๆแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีตัวเลขเยอะเอาเป็นความเห็น ในอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะมีการ ตีพิมพ์นะในวารสารการแพทย์ The Lancet นะโดยผู้เชี่ยวชาญบางคนนะครับก็ต่อต้านการฉีดเข็ม booster ไม่ใช่แต่เฉพาะของ Johnson Johnson นะครับนี่คือแบบทั่วไปทั้ง Moderna ทั้ง Pfizer อะไรต่างๆเขาบอกว่าผลการวิเคราะห์เนี่ยชี้ว่าวัคซีนที่ใช้อยู่ทั่วโลกขณะนี้เนี่ยสามารถที่จะป้องกันโคโรนาไวรัสได้ดีนะแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าคืออย่าเพิ่งพูดง่ายๆว่านักวิจัยพวกนี้เนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเข็ม booster เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอเคอยู่แล้วนะ เพราะว่าในการป้องกันเรื่องอาการหนักกับการเสียชีวิตเนี่ย สูตรต้นเลยก็คือถ้าเป็นไฟเซอร์กับโมเดอร์นาก็คือ2เข็มแล้วก็ J&J เนี่ยเข็มเดียวเขาบอกว่าเอาอยู่นะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับที่องค์การอนามัยโลกก็บอกเหมือนกันว่าประเทศร่ำรวยเนี่ยควรจะรอฉีดเข็ม booster หลังจากประเทศยากจนเนี่ยได้เข็มแรกอย่างเพียงพอต่อประชากรของตนเสียก่อนครับคุณทรงพจน์
ครับผม ขอบคุณครับ นั่นก็เป็นเรื่องของวัคซีน booster นะครับ โดยเฉพาะ Johnson Johnson เข็มที่2นะฮะ มาที่ข่าวธุรกิจบ้าง วันนี้ผมมี2ข่าวนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของขยะพลาสติก และเรื่องที่2เป็นเรื่องของขยะอาหารนะฮะ เอาที่เรื่องแรกก่อนขยะพลาสติก ตอนนี้เนี่ยหลายๆบริษัท ก็พยายามที่จะลดสินค้าที่ทำจากพลาสติกนะครับตัวอย่างหนึ่งก็คือ McDonald's ซึ่งเป็นเครือข่ายฟาสต์ฟู้ดรายใหญ่นะครับ มีสาขาใน มากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ประกาศแผนที่จะลดหรือว่ากำจัดการใช้ พลาสติกในการผลิตของเล่นที่แจกมากับ Happy Meal ใครที่เคยมีลูกหลานนะครับไปซื้อ Happy Meal ซื้อชุดอาหารเด็กก็จะได้ของเล่นมา ซึ่งก็เป็นตัวเรียกร้องความสนใจของเด็กๆให้ไปซื้อสินค้านะฮะMcDonald's บอกว่าตั้งแต่ปี 2025 หรือประมาณ 4 ปี จะไม่ใช้พลาสติกเลยนะฮะในการผลิต ของเล่นชุด Happy Meal แต่ว่าจะใช้วัสดุรีไซเคิลเช่นกระดาษแข็งหรือว่าพลาสติกที่ผลิตจากพืชนะฮะหรือว่าผลิตจากวัสดุรีไซเคิลอื่นๆนะครับ มาแทนนะฮะ และจะเปลี่ยนไปแจกหนังสือเล่มเล็กๆแทนอันนี้ก็อาจจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่บอกว่านอกจากไม่ได้ของเล่นแล้วยังได้เป็นหนังสือแทนนะฮะหลายบริษัทก็ใช้วิธีนี้มาก่อนแล้วนะครับก็ตอนนี้มีเริ่มใช้วิธีนี้ในอังกฤษไอร์แลนด์ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็กำลังจะขยายไปอีกมากกว่า100ประเทศอย่างที่บอก มาที่เรื่องที่2นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเช่นกันคราวนี้นี่อาจจะใกล้บ้านเราเข้ามาหน่อยอยู่ที่สิงคโปร์เป็นเรื่องของขยะอาหารนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีนานยางที่สิงคโปร์นะครับคิดค้นวิธีที่อาจจะถูกใจคนไทยด้วยนะฮะ เปลี่ยนเศษเปลือกทุเรียนให้กลายเป็นผ้าปิดแผลผสมเจลต่อต้านยาต่อต้านเชื้อโรคนะฮะ เป็น ผ้าปิดแผลออร์แกนิกผลิตจากเปลือกทุเรียนโดยใช้แป้งเซลลูโลสจากเปลือกทุเรียนเนี่ยมาแช่แข็งแล้วผสมกับกลีเซอรอลเพื่อให้ กลายเป็นเจลใสแผ่นบางแล้วก็ตัดออกมาเป็นแผ่นคล้ายผ้าปิดแผลนะครับนักวิจัยเขาบอกว่า นอกจากจะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้แล้วยังทำให้บริเวณรอบๆแผลนี่มีความเย็นแล้วก็ชุ่มชื้นทำให้แผลสมานได้เร็วกว่าเดิมด้วย
อืม
ศาสตราจารย์วิลเลียมเฉินนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนานยางเขาบอกว่า ชาวสิงคโปร์เนี่ยบริโภคทุเรียนประมาณ12ล้านลูกต่อปีอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเยอะกว่าคนไทยหรือว่าน้อยกว่านะฮะแล้วก็มีเปลือกแล้วก็เม็ดทุเรียนที่ต้องทิ้งเป็นจำนวนมหาศาลกลายเป็นขยะอาหารที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมดังนั้นวิธีนี้เนี่ยจะช่วยลดขยะเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็แน่นอนก็สร้างความยินดีให้กับพ่อค้าทุเรียนด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าในฤดูทุเรียนเนี่ย พ่อค้าบางคนเนี่ยขายทุเรียนได้ถึงวันละประมาณ 1,800 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเปลือกทุเรียนก็จะต้องทิ้งไปการที่มีเทคโนโลยีนี้ก็เข้ามาก็จะช่วยให้สามารถใช้ประโยชน์จากขยะเหลือทิ้งพวกนี้นะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ
อืม
ซื้อทุเรียนได้มากขึ้นดื่มด่ำกับรสชาติของทุเรียนได้มากขึ้น
อื้อฮือ
อย่างยั่งยืน
<chuckles> ดื่มด่ำ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
นี่ถ้าใครโดนหนามทุเรียนแล้วใช้ผ้าปิดแผลจากเยื่อทุเรียนนี่ถือว่าหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ
<laughs> ประโยชน์ของเปลือกทุเรียนไม่ได้มีแค่เอาไว้ ตบกันใช่ไหม <laughs> เอาไว้ทำผ้าปิดแผลได้ด้วย
ไม่ได้ประโยชน์นะมั้งคุณทรงพจน์ <chuckles>
โอเคเรามาถึงเรื่องสุดท้ายบ้างดีกว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับแต่ว่า คุณคมสันนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการทำปุ๋ยไม่ใช่จากเปลือกทุเรียนนะครับทำปุ๋ยจาก ร่างไร้วิญญาณนะฮะเพื่อมาช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมเชิญครับคุณคมสัน
ครับ ครับผมถ้าเกิดพูดถึงทางเลือกของการจัดการกับศพที่คนไทยคุ้นเคยครับมีการฝังมีการเผาแต่ล่าสุดครับที่ประเทศสหรัฐมี2รัฐนะครับที่อนุญาตให้สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตไปทำเป็นปุ๋ยครับเรื่องนี้มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็ฝ่ายที่รู้สึกว่าวิธีการดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสม รัฐวอชิงตันครับแล้วก็รัฐโคโลราโดครับคือ2รัฐที่สามารถนำศพไปผ่านกระบวนการแปรสภาพให้เป็นปุ๋ยได้อย่างถูกกฎหมายซึ่งเชื่อว่าในเดือนกรกฎาคมปี 2022 ครับรัฐโอเรกอนน่าที่จะผ่านกฎหมายฉบับนี้เป็นรัฐที่ 3 เช่นเดียวกัน เบื้องต้นครับกระบวนการแปรสภาพศพให้กลายเป็นปุ๋ยจะใช้โลงชนิดพิเศษครับมีความยาว 7 ฟุตกว้าง 3 ฟุตแล้วก็มีความลึก 3 ฟุตทำจากไม้นะครับแล้วก็ใส่ขี้เลื่อยใส่ฟางอัดเข้าไปครับในข่าวอธิบายว่ามีการติดตั้งแกนล้อขนาดใหญ่เพื่อช่วยให้โลงศพนี้เกิดการเขย่าเกิดการเคลื่อนไหว เขาบอกว่าการขยับไปมาจะไปเพิ่มก๊าซออกซิเจนและทำให้ศพเกิดการสลายแล้วก็เน่าเปื่อยได้ไวขึ้น อีกปัจจัยครับคือเรื่องของอุณหภูมิหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญก็คือจะต้องควบคุมอุณหภูมิภายในของโลงศพนะครับให้สูงถึง 55 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 72 ชั่วโมงต่อเนื่องเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการย่อยสลายตามธรรมชาติ พอใส่ศพเข้าไป 3 เดือนจะมีการเปิดโลงออกมาครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะคัดกรอง บางศพอาจจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ติดอยู่อย่างเช่นอวัยวะเทียมเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือว่าข้อต่อเทียมเสร็จปุ๊บก็จะมีการแยกกระดูกชิ้นใหญ่ครับที่ยังไม่ย่อยสลายเขาจะเอากระดูกไปบดให้เป็นผงก่อนที่จะเอาไปผสมกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยให้ย่อยสลายอีก3เดือน เมื่อครบกระบวนการราวๆ6เดือนครับญาติของผู้เสียชีวิตจะได้ดินได้ปุ๋ยนะฮะที่เกิดจากศพปริมาณราวๆ1กระบะหลังของรถปิกอัพ ญาติครับสามารถเอาดินนี้ไปใช้เพื่อปลูกต้นไม้หรือว่านำไปถมในบริเวณที่เหมาะสมเพื่อที่จะระลึกถึงผู้เสียชีวิต แต่กฎหมายค่อนข้างซีเรียสตรงจุดนี้นะครับเขาเน้นย้ำชัดเจนครับว่าห้ามเด็ดขาดนะครับที่จะนำดินที่ได้จากศพไปขายหรือว่าทำการค้า ด้านคนที่เห็นด้วยบอกว่านี่คือวิธีการที่เหมาะสมครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ต่างจากการทำปุ๋ยหมักตามธรรมชาติ ส่วนคนที่คัดค้านบอกว่าวิธีนี้ด้อยค่าความเป็นคนครับอย่าง The Colorado Catholic Conference เป็นองค์การด้านศาสนาใช้คำว่าการนำร่างกายมนุษย์ไปทำปุ๋ยไม่เป็นการส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ บางส่วนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับมองว่าอาจจะไปทำให้เกิดการปนเปื้อนในดินถ้าเกิดวิธีการนี้ได้รับความนิยมทำไปนานๆครับเราจะป้องกันเรื่องสารปนเปื้อนในดินได้ยังไง สำหรับค่าใช้จ่าย วิธีการแปรสภาพศพนะฮะให้กลายเป็นปุ๋ยคร่าวๆสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 7,900 ดอลลาร์ครับตามรายงานบอกว่ากระแสตอบรับดีเหลือเกินที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2020 ครับมีศพที่ใช้กระบวนการนี้ไปแล้วอย่างน้อย 85 รายในประเทศสหรัฐแล้วก็มีคนลงทะเบียนเข้าคิวพร้อมจ่ายเงินมัดจำอีกเป็นจำนวนมากครับคุณทรงพจน์ครับ
ขอบคุณครับคุณคมสันครับถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการจัดการกับศพหรือว่าร่างไร้วิญญาณนะฮะก็ เป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะฮะหลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยหลายๆคนอาจจะบอกว่าก็โอเคนะฮะก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็พบกับเราได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับที่เก่าเวลาเดิมด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ